สุขาดี มีความสุข โรงเรียนบ้านขอนยูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สี่ โรงเรียนบ้านขอนยูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สี่ ได้ดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุงตามที่ได้รับมอบหมายนโยบายการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนและนโยบายเรียนดี มีความสุข และการสร้างจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่อง การเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขอนยูง ได้ปรับปรุงซ่อมแซม และดูแลรักษาห้องน้ำ ให้มีความสะอาดปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอยของนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการ